จากเหตุการณ์แลนด์สไลด์ในกทมนะครับ ก็ทำให้ มีหลายคน คิดว่า จะเกิดเหตุการณ์ ในอนาคตถ้ามีแลนด์สไลด์ใหญ่ จะเกิดรัฐประหารหรือไม่ คือเรื่องนี้เราจะบอกว่าไม่มีรัฐประหารในประเทศไทยพูดไม่ได้แล้วครับมันมีได้ทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ผมกังวลมากกว่าที่จะเกิดรัฐประหารขณะนี้ คือผมคิดว่าการรัฐประหารยัง ยังไม่ง่ายที่จะเกิด แต่ที่ง่ายที่จะเกิดคือบทบาทของวัง จะขัดขวางให้เกิดแลนด์สไลด์ในอนาคตหรือไม่ นั่นคือ ท่าทีของวัง เราต้องนำมาประกอบการพิจารณา นี่คือประเด็นปัญหาที่ในประเทศไทย เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ อย่างทั่วด้าน ไม่ได้ เพราะว่าเราพูดถึงบทบาทของวังไม่ได้ครับ ในเมืองไทย ดังนั้นคำถามที่ผมถามท่านว่าท่านคิดว่าเลือกตั้งใหญ่วังจะใช้กลไกมวลชนและรัฐสกัดแลนด์สไลด์หรือไม่นี่ ยังเป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะให้ท่าน ได้แสดงความเห็น แต่จริงๆแล้ว เราไม่อาจจะรู้ได้ครับ ว่าวัง จะสกัดแลนด์สไลด์หรือไม่หรือจะมีท่าทีทางการเมืองอย่างไรต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในเมื่อประยุทธ์ก็ไปไม่ไหวแล้วยังจะอุ้มต่อให้ ให้เดินหน้าต่ออีก พรรคพลังประชารัฐก็พัง หมดแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ เราประเมินสถานการณ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะมาดูจริงๆว่า การเมืองจะเกิดอะไรเนี่ย มันต้องวิเคราะห์ ในความขัดแย้ง ของ วังภายในวังด้วยครับ ทุกวันนี้อยู่ในประเทศไทยเราวิเคราะห์เฉพาะความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมือง ความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับรัฐบาลประยุทธ์เท่านั้น บทบาทความขัดแย้งในวัง ซึ่งจะมีผล ต่อเหตุการณ์อื่นด้วยนั้นเนี่ย อันนี้เราจำเป็นต้องพิจารณา แต่แน่นอนครับ การพิจารณาเรื่องความขัดแย้งภายในวังนั้นวังเขาก็ปกปิดข่าวทุกอย่าง วันนี้ครับผมจะมาคุยกับท่าน ในบทบาทนี้ ท่านเห็นฉากนะครับ นายตำรวจสองคนผมหาฉากนี้มากำลังปลูกผักครับ ปลูกผักเพื่อจะส่งเข้าไปที่วังสระปทุมของสมเด็จพระเทพ เป็นประเด็นที่ผมจะมาคุยกับท่าน แต่ก่อนอื่นเรามาดูบทบาท ดู ข่าว ข่าวของในหลวงในช่วงระยะเวลาตั้งแต่มกราเป็นต้นมาหลายเดือนแล้วนะครับ จะเห็นว่าท่านเสด็จออกกับคุณนุ้ยเท่านั้นคุณก้อยหายไปหมดหายไปจากจอ เรื่องนี้มีการวิเคราะห์กันหลายครั้ง แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าคุณก้อยหายไปไหน เราก็พยายามจะเจาะข่าว ว่า คุณก้อยอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าเจาะยากมาก ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับแต่สิ่งที่ปรากฏเห็นนี้ มีความผิดปกติจากเดิมซึ่งคุณก้อยเคย ตามเสด็จรอสิบพร้อมกับคุณนุ้ย แล้วอยู่ๆหายไป เราเช็คข้อมูลแล้ว ข่าวมีเพียงว่า ท่าทีของวังวันนี้มีการ ปรับปรับรูปแบบ แต่เนื้อหาไม่ได้ปรับนะครับ รูปแบบเขาประเมินอยู่ว่า ภาพอะไรที่เสียหาย ต่อตัวรอสิบ บ้าง ปรากฏว่าภาพที่ท่านทำอะไรตามพระราชอัธยาศัยไปไหนก็จูงเมียสองคนอันนี้เป็นภาพที่เสียหายมาก นี่เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้จึงมีการแบนภาพ ไม่ให้ภาพของคุณก้อยติดตามครับ ส่วนคุณก้อยจะยอมหรืออย่างไร ไม่มีข่าวออกมาแต่ เหตุการณ์อันนี้มาจาก ใครเป็นคนจัดการ ถ้าจะบอกว่ารัชกาลที่สิบจัดการเอง แหมอันนี้ก็ผมว่าโดยส่วนตัวท่าน ท่านไม่ค่อยจัดการอะไรนะครับ และใครจะไปจัดการให้ท่านก็ยากจะไปตำหนิท่านก็ยาก มีข้อมูลข่าวสารว่ามีบุคคลหนึ่ง ซึ่ง เข้ามามีบทบาท แล้วเข้ามาจัดระบบสิ่งที่เป็นอยู่คือไม่มีก้อย คนคนนั้นเป็นเสนาธิการ กองบัญชาการถวายความจงรักภักดี และ มียศเป็นพลเอก แล้วก็เป็นเสนาธิการของครอบครัวด้วยนั่นคือพระองค์ภาครับ บทบาทตรงนี้ล่ะที่เราจะได้มา คุยให้เราเห็นสถานการณ์ในเวลาของแลนด์สไลด์กรุงเทพและบทบาทของวังที่จะมีต่อในอนาคต ต้องจับตาที่พระองค์ภา ภาพที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ คือ การเสด็จเพียงแค่สององค์คือรอสิบกับคุณนุ้ยนี่ เป็นการจัดการให้ ของ พระองค์ภาจากสายข่าวนะครับ มาดูภาพนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง คุณคุณนุ้ยกับองค์ภานี้เป็นเรื่องพิเศษ มีความใกล้ชิดกัน ดังนั้นในวังเนี่ยสองคนเนี่ยครับ คุณก้อยนี่ตามสายข่าวบอกว่ากับ องค์ภานี่ไม่ค่อยเข้ากัน อันนี้เป็นข้อมูล แต่คุณ นุ้ยนี่ใกล้ชิดกัน เกิดปีเดียวกันครับคุณนุ้ยแก่เดือนกว่า ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์ ก็มีความเป็นไปได้ เราไม่ต้องคิดอะไรลึกซึ้ง ในเบื้องต้น ครอบครัวของกษัตริย์ก็เหมือนครอบครัวมนุษย์นะครับ เมื่อพ่อมีเมียหลายคน แล้วมี ภรรยา คนที่มีอายุน้อยกว่าลูกสาวเนี่ยลองคิดดูว่าลูกสาวจะแฮปปี้หรือเปล่า ดังนั้นในบทบาทที่เลือกไม่ได้ คุณนุ้ยมีฐานะทางการเมืองเป็นราชินีฐานะทางกฎหมายเป็นราชินี อายุก็ไล่เลี่ยกัน กับคุณก้อย ความเออขอโทษกับคุณองค์ภา ดังนั้นภาพนี้ที่ผมให้ท่านดูเนี่ย เป็นภาพที่ อธิบายได้จากภาพปรากฏการณ์ทั่วไปเวลาเสด็จส่วนใหญ่วันนี้จะมีรอสิบ คุณนุ้ยและก็องค์ภาตามไปด้วย เราไม่เคยเห็นภาพ ความใกล้ชิดระหว่าง องค์ภากับก้อยเลย รูป รูปที่ สื่อออกมาทางสาธารณะก็พอจะบอกได้ ท่านดูนะครับ ภาพที่ผมให้ท่านดูนี้ เป็นภาพเสด็จทั่วไประหว่างองค์ภากับคุณนุ้ย จะเดินกันหนุงหนิงเกาะมือกันอย่างนี้ เราไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้ ที่องค์ภาทำกับคุณก้อยเลย เห็นไหมครับ ความกระหนุมกระหนิงจับมือกันอย่างนี้ไม่มี เรา ผมพยายามจะค้นภาพ เข้าไประหว่างองค์พากับคุณก้อยไม่มีภาพใกล้กันอย่างนี้เลยครับ มีแต่ภาพใกล้กันระหว่างพ่อกับภรรยา ภรรยาคนเล็กนะครับ ดังนั้น ภาพที่เราเห็น ในอดีตในปีก่อนนะครับตั้งแต่ปีนี้มาไม่เห็นเลยนะครับ เป็นภาพวันเกิด ย้อนหลังไปที่ คุณก้อยได้รับการโปรดปรานมาก จาก รัชกาลที่สิบ ภาพนี้ก็เป็นภาพเก่า คือเห็นอย่างนี้เข้าถ้าเปรียบเทียบเราก็ไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้กระหนุงกระหนิงระหว่างรอสิบกับคุณนุ้ยอย่างนี้เหมือนกัน นี่ถึงขนาดป้อนข้าวกันเลยนะครับในช่วงที่เกิดโควิดแล้วก็ทำกับข้าวแจก ภาพของคุณก้อย หายไป ถ้านับได้จริงๆนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาวันพระเจ้าตากสิน ที่รอสิบเสด็จไปที่ อนุสาวรีย์ วงเวียนใหญ่ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีเลยครับ แม้กระทั่งวันเกิดคุณก้อยในเดือนมกราที่ผมติดตามสถานการณ์ให้รายงานให้ท่านทราบแล้ว มีการทำบุญวันเกิดคุณก้อยสะเดาะเคราะห์ทั่วประเทศ แต่ก็ไม่มีภาพคุณก้อยออก ถ้าจะบอกว่า ถูกลงโทษติดคุกอันนี้ไม่มีข่าว และไม่น่าจะใช่ ดังนั้นข้อมูลขณะนี้ก็เชื่อได้อย่างเดียวเท่านั้นว่า เสนาธิการ ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือประกาศ แต่งตั้ง พระองค์พาให้เป็นยศพลเอกและเป็นเสนาธิการ ในกองบัญชาการถวายความจงรักภักดีนะครับ นี่คือภาพที่ เรารู้กันแล้วดังนั้น ข้อมูลข่าวสารนี้น่าจะมีน้ำหนักครับ น่าจะมีน้ำหนัก ว่า เป็นเรื่องที่ องค์พาเข้ามามีบทบาทในวัง และเมื่อให้คำแนะนำ ปรึกษา ก็ไม่มีใครกล้าให้อยู่แล้วครับนอกจากลูกสาว ก็จับตากันต่อไปครับ แต่ที่ผมเอาภาพตำรวจปลูกผัก มาโชว์ท่านนี่ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราเก็บข้อมูลข่าวสาร ในในวังซึ่งมีความแปลกประหลาดมากนะครับ มีหนังสือด่วนที่สุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ลงนามโดยผู้บัญชาการภาคห้า พลตำรวจโท ปิยะตะวิชัยครับ ท่านดูหนังสือฉบับนี้เดี๋ยวแอดมินค้างให้ดูอยู่ นะครับ ได้ยินชื่อปิยะตะวิชัยเอ๊ะคุณคุณ คนที่เดินขบวนคนที่จัดชุมนุมในช่วงต่อต้านโควิดในช่วง ต่อต้านคุณประยุทธ์ ที่กระทำการไม่ถูกต้องหลายเรื่องเนี่ย ชื่อนี้คุ้นหูมาก คืออดีต โฆษก ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ได้รับปูนบำเหน็จ ได้ขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการภาคห้าที่เชียงใหม่ ในหนังสือเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ได้สั่งการ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ เชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ทำการปลูก ผัก เพิ่มเติมปลูกหัวไชเท้าปลูกหัวข้าวโพดอ่อน กำหนดให้เชียงใหม่ปลูกหัวไชเท้าและข้าวโพดอ่อนอย่างละหนึ่งร้อยกิโล ที่จังหวัดลำพูน ก็ให้ปลูกหัวไชเท้า และข้าวโพดอ่อนอีกร้อยกิโล นะครับ แล้ว ให้ส่งเข้าไปที่ วังสระปทุมของสมเด็จพระเทพ ถ้าจะบอกว่าเอ๊ะ ก็เป็นเรื่องปกติละมั่ง ไม่ปกตินะครับ ตำรวจนี่งานเขาก็เยอะอยู่แล้ว เอาให้คุณให้ดูหน่อยครับ คุณปิยะตะวิชัยเดี๋ยวจะลืมหน้า ช่วงนั้น กลุ่มเยาวชนที่ถูกปราบอย่างหนัก นะครับที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ให้ประยุทธ์ลาออก เขาก็ทำหน้านี้คล้ายๆหมาบูลด็อก <laughs> หน้าคล้ายๆจริงๆ คือการปลูกผัก ผมบอกว่าไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาคืออะไรหนึ่ง ตำรวจงานเยอะอยู่แล้วครับตำรวจนี่ไม่เหมือนทหารนะ ทหารเนี่ยบุคลากรเยอะ เหลือล้นงาน ไม่ใช่งานล้นคนคนล้นงานแต่ตำรวจนี่ความรับผิดชอบต่อประชาชนนี่ อันนี้ งานล้นคนนะ แล้วยังต้องให้เขาไปปลูกผัก กำหนดการจะต้องเอาอย่างละร้อยกิโล เพื่อจะส่งวังสะปทุม ไม่ใช่เฉพาะวังไม่ใช่เฉพาะตำรวจครับ มีทหาร กำหนดให้ทหารทำด้วย นะครับ มีเอกสาร ที่ผมให้ท่านดูเป็นเอกสารถูกต้องทางการ หนังสือพิมพ์ประชาไทย ลงข่าวนี้เลยครับบอกว่า พบเอกสารแชร์โซเชียลอ้างตำรวจภูธรภาคห้าสั่งปลูกผักเตรียมวัตถุดิบทำผักดอง ให้วังสะปทุมครับ แล้วอันนี้ไม่ใช่เพียงแต่ทำผักดอง เท่านั้น นี่ผมให้ท่านดูรูปนะครับมีการจัดจำหน่าย นะครับ มีพนักงาน เดี๋ยวแอดมินจะให้ท่านดูรูปนะฮะ มีพนักงานโชว์การทำงานต่างๆ ปรากฏว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ตำรวจพันดี ที่เชื่อมโยงกับสมเด็จพระเทพ ยังมีทหารพันดีอีกครับ ทหารพันดี ก็ทำผักส่งเข้า วังสะปทุมเหมือนกัน ในโครงการตำรวจพันดีทหารพันดีนั้น เป็นโครงการในสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีการเสด็จพระราชดำเนินไปติดตามโครงการทหารพันดีกรมทหารปืนใหญ่ที่เก้า ถ้าหลายคนบอกว่าอ้าวก็ดีแล้ว ก็ให้ท่านทำไปสิ ถูกครับ แต่อย่าลืมว่า ความ ขัดแย้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นในปลายรัชกาลที่เก้านั้น มีข่าวหนาหูมากว่า จะมีกษัตริย์เป็นสตรี และองค์กรมวลชนที่เคลื่อนไหว ในช่วงที่ก่อจราจล ในรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือกปปส ที่นำมาสู่การล้มรัฐบาลทักษิณและยิ่งลักษณ์นั้น บุคคลเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็น คุณสนธิลิ้มทองกุล พิภพธงชัยและอีกหลายคนจนถึงนายสุเทพ ล้วนแต่มีข่าวจากสายข่าวแล้วว่าเป็นผู้สนับสนับสนุนวังน้อง ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงราชการ ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ เรา เราจะทำปัดทิ้งออกจากโต๊ะเลยไม่ได้ครับ เพราะว่าการแก้ไขกฎมนเทียนบานการแก้ไขรัฐธรรมนูญตั้งแต่พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี จนถึงการนำสมเด็จพระเทพไปเป็น อาจารย์อยู่ในโรงเรียนในร้อยจปร ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างฐาน ให้กับสมเด็จพระเทพในเวลานั้นในช่วงรัชกาลที่แล้ว ดังนั้นสายทหารจากโรงเรียนทหารจริงๆจนถึงวันนี้ ยังไม่ได้อยู่ใน อำนาจของรัชกาลที่สิบครับ รัชกาลที่สิบจับยอด ควบคุมผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศสร้างหลักสูตรเก้าศูนย์สี่ให้คนที่จะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพต้องผ่านหลักสูตรนี้ แต่ยังลงไปไม่ถึงข้างล่าง ดังนั้นสายสัมพันธ์ของสมเด็จพระเทพกับทหาร ในสายจปรต่างๆและยัง มีการใช้ กิจกรรม ทำผัก จากตำรวจพันดีทหารพันดีผมถามว่าถ้าทหารพันดีทำไมมันยึดอำนาจกันอยู่เรื่อย ถ้าตำรวจพันดีเป็นโครงการดีจริงเนี่ย ทำไมการรีดไถยังมีอยู่เป็นประจำ อันนี้ชาวบ้านตอบได้ แสดงให้เห็นว่าตำรวจพันดีทหารพันดีนั้นเป็นโครงการในจินตนาการ เพื่อจะสร้างให้เห็นภาพลักษณ์ของเจ้าของโครงการคือสมเด็จพระเทพว่าเป็นผู้ที่เชื่อมโยงและเป็นผู้ที่สืบทอด เจตนารมณ์เล่น ในบท แบบเดียวกับรัชกาลที่เก้าคือการสร้างตำรวจและทหารแบบอุดมคติ ซึ่งภาพเหล่านี้ไม่ได้มีใน ในรัชกาลที่สิบเลย การทำ ผัก ส่ง เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ทำให้เราเห็นการถักทอเครือข่าย ของวังน้อง นี่คือ จิตวิทยาในการทำงาน มอบหมายงานให้ ที่ผมบอกว่ามันไม่ปกติหรอกครับ ที่ จะให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจเนี่ยต้องมานั่งปลูกผัก เอาแล้วทำไมไม่ให้ เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยอ่ะ เออในอำเภอนั่นน่ะ ในอำเภอปลัดอำเภอ ไม่ดีกว่าเหรอ กำนันผู้ใหญ่บ้านทำสิ แต่อันนี้ จากโมเดลที่ อธิบายเรื่องตำรวจพันดีทหารพันดี ในสาย ของ เอ่อสมเด็จพระเทพ ข้อเท็จจริงก็คือการถักทอ เครือข่าย นายทหาร ท่านอย่าลืมนะครับนายทหารนายตำรวจเนี่ยเวลาจะขึ้นสู่ข้างบนเนี่ย ก็ต้องมีเส้นมีสายนะครับ ใครที่เกาะเส้นสาย ในรัชกาลที่สิบได้ เอ่อ ในวังใหญ่ได้ในวังหลวงได้เขาก็เกาะกัน แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเกาะไม่ติด และบางส่วนก็มีเสียงสะท้อนมาว่าอันตราย อยู่ที่วังหลวงนี่อันตรายเกาะวังน้องนี่ง่ายกว่า ดังนั้นนี่คือโครงสร้างของระบบที่เราเรียกว่าราชาธิปไตย อำนาจรวมศูนย์อยู่ที่กษัตริย์ดังนั้น บุคลากรต่างๆก็จะขึ้นสายตรงอย่างนี้แหละครับ โดยเฉพาะคนที่ถืออาวุธ นี่คือสำคัญนะฮะ คือทหารตำรวจ ผมนำเรื่องนี้มา เป็นเพียงข้อมูล ที่จะนำมาอธิบายให้ท่านทราบ แต่ทั้งหมดนี้ เป็นข้อมูลที่เราต้องติดตามต่อไป อย่างน้อยที่สุด ปรากฏการณ์เหล่านี้บอกให้เห็นว่าการทำงานในเครือข่ายสายอำนาจในวัง เขายังทำกันไม่หยุด นะครับ แล้วก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่า ทำไมยังไม่มีการตั้งผู้สำเร็จ ตั้ง องค์รัชทายาทที่จะสืบต่อจากรัชกาลที่สิบ แน่นอนครับ สำหรับ องค์รัชทายาทถ้าจากรัชกาลที่สิบ ต่อมาเนี่ย ไม่ใช่สมเด็จพระเทพแน่ งั้นสมเด็จพระเทพทำอะไร นี่คือการถักทอเครือข่ายที่ ถ้าเราจะเรียกอย่างเข้าใจง่ายเขาเรียกว่า รัชกาลที่สิบทับหนึ่ง เรื่องอย่างนี้ ในราชวงศ์จักรีมีมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะในรัชกาลที่สาที่สี่ นะครับที่มีพระมงกุฎเกล้ากับพระปิ่นเกล้านั้นอันนั้นชัดเจนเลยครับ คือพระปิ่นเกล้านั้นไม่ได้มีฐานะเป็นรัชทายาทแต่มีอำนาจ นะครับ ที่เป็นวังหน้าที่ผมเคยคุยกับท่านไปแล้วเนี่ยนะฮะ ดังนั้น ฝรั่งและกฎหมายในเวลานั้นเขาเรียกว่ามีกษัตริย์สองพระองค์ คือรอสี่กับพระปิ่นเกล้า แต่ในปัจจุบันมีกษัตริย์พระองค์เดียวแต่นัยยะเสมือนหนึ่งมีรอสิบทับหนึ่ง ขณะนี้อยู่นะครับ ดังนั้นบทบาทอย่างนี้ ก็เป็นบทบาท ที่ถ่วงดุล ที่เราต้องเรียนรู้และต้องทำความเข้าใจ เอามาประกอบการพิจารณาในโครงสร้างใหญ่ทั้งหมด ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่ง เราจะได้ติดตามอีกนะครับว่าการที่จะเกิดแลนด์สไลด์ ในการเลือกตั้งใหญ่นั้น วังจะเข้ามามีบทบาท ขัดขวางเรื่องนี้หรือไม่หรือจะวางเฉย ถ้าลอง โหวตเสนอความเห็นกันดูนะครับ